สวัสดีครับผมสำบายดีพี่น้องพ้องปายเบิดสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวขี้ดื้อก็ได้ มาแต่อั่นเล่นนำ พี่นำน้องเนาะที่เพิ่นขึ้นมาแต่บ้านแต่ฝั่งลาวแหละพี่น้องเด้อ ตอนนี้บ่าวขี้ดื้อก็ได้มาฮอด สถานีรถไฟฟ้า บางหว้าเนาะพี่น้องบ่าวขี้ดื้อก็นั่งรถไฟฟ้ามาพู้นไงรถไฟฟ้าสายน่ะคืองามแท้พี่น้องโอ้โห พู้นน่ะ บ่าวขี้ดื้อก็ได้นั่งรถไฟฟ้าอ่า เอ็ม อาร์ ที มาแต่ สุขุมวิทเนาะพี่น้องก็เป็นครั้งที่สองที่บ่าวขี้ดื้อได้นั่งรถไฟฟ้า ก็มีความรู้สึกตื่นเต้นหลายเนาะพี่น้องยังตื่นเต้นอยู่คือเก่า ตื่นเต้นแรง ตอนนี้ก็อยู่สถานี บางหว้าเด้อพี่น้องว้าก็เลยมา ถ่ายวิวงามๆให้พี่ให้น้องเบิ่งพู้นข้างหลังก็ อยู่มุมนี่ก็รู้สึกว่าสวยสดงดงามอีหลีพี่น้อง พี่น้องว่าใดงามบ่ล่ะพี่น้องวิวข้างนอกเดะล่ะบ่าวขี้ดื้อคือสิบ่งามปานใดดอก เนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยโอ๊ยเอาภาพอันนี้ออกก่อนซะ ไปพี่น้องตอนนี้ก็อยู่ชั้นบน นี่ไงพี่น้อง บ่าวขี้ดื้อสิลงไปข้างล่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ มาพี่น้องบ่เว้าหลายแยกกันห่าง อ้าวไปพี่น้องย่างมานำกันเอาอันอันนี้ไปคืนเพิ่น เอาเหรียญนี่ไปคืนเพิ่นก่อน แล้วก็สิได้ลงไปข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ ลงไปชั้นล่าง สิได้ กลับห้องกลับบ้านนั่นล่ะ เอ้าแม่นบ่พี่น้องมายามใดก็ยังงงอยู่แบบสับสนเลย เพราะว่าสถานีรถไฟฟ้าเพิ่นแต่ละหม้องละบ่อนนี่ถือว่า ใหญ่มากเลยพี่น้องหรูหราอลังการมาก โอ้บ่าวขี้ดื้อก็ไปแต่เช้าพู้นล่ะ เพื่อกลับมาก็จนค่ำพี่น้องเอ้ย นี่ถอนใจ โอ้ มาถ่ายวิวงามๆให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ วิวงามๆของกรุงเทพยามค่ำๆตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ หกเจ็ดโมงแลงแล้วพี่น้องหกโมงแลงก็ยังแจ้งอยู่ยังสว่างอยู่เนาะ โอ้ วิวกรุงเทพ งามๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง บางทีบางเทื่อเพิ่นผู้ยังอั่นบ่เคยขึ้นมากรุงเทพเนาะก็เบิ่งในนี้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่หม้องใดแจใดก็เบิ่ง ในคลิปบ่าวขี้ดื้อนี่แหละไปพี่น้องลงไปชั้นล่างต่ออีก ฮะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ถือขาบ่คิวซะเนาะโอ้ บาดเสียวเว้ยตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย แบบสูงแฮงเลย เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้โห สูงมากเลยพี่น้อง รถไฟฟ้า บางหว้าเนาะ เอ็ม อาร์ ที นี่จะเชื่อมต่อกับสายสีเขียว บี ที เอส วุฒากาศตลาดพลูวงเวียนใหญ่หยังประมาณนั้นเนาะพี่น้อง ตอนนี้ บ่าวขี้ดื้อก็หาทางลงอยู่ก็ยัง บ่เห็นอยู่เนาะจักสิลงทางใด คือเป็นตา งงแท้เนาะพี่น้องเนาะ พี่พี่น้องมาทางนี้ อันนี้น่าจะเป็นทางลง ไปข้างล่างขี่แท็กซี่กลับพี่น้องเอ้ย ไปขี่แท็กซี่กลับบ้านเมื่อบ้านเมื่อซองหมดเลย โอ้ อลังการมากเลยพี่น้องเอ้ย ว่ามื้อนี้ว่าเบิดมื้อเลยบ่าวขี้ดื้อได้ ไปนี่ไปเลาะไปเสิร์ชนี่ไปเบิร์นนี่ เบิดมื้อเบิดเว็นเลยพี่น้อง พู้นนะลงยังบ่ฮอดบ่ถึงอีก ซ้ำสิเลาะซ้ำสิเวิร์นเลยมื้อนี้ โอ้โห ลงบันไดต่ออีกพี่น้องยังฮอดข้างล่าง รถไฟฟ้าใต้ดินกับรถไฟฟ้า ใต้ล่างบ่เอิ้นรถไฟฟ้าหยังพี่น้อง รถไฟฟ้าใต้ดินกับรถไฟฟ้าอั่น บี ที เอส นี่นะ ก็มีความรู้สึกที่แบบแตกต่างกันเนาะเวลาขึ้นนี่ รถไฟฟ้าใต้ดินอยู่พื้นดินนี่นะ เวลาขึ้นรู้สึกว่ามันเร็วกว่าว่ะ สถานีต่อสถานีนี่ใช้เวลาแค่ประมาณหนึ่ง หนึ่งนาทีครึ่งถึงสองนาทีเด้อพี่น้องก็สิฮอดแหละ เร็วขนาดเลย โอ้ ไปพี่น้องไปหารออันขึ้นรถก่อน รอท่ากันแท็กซี่พุ่นน่ะพี่น้องอ๋อสถานีรถ เบิ่งพี่น้องเบิ่งอยู่ข้างบนพุ่นน่ะแบบ ยิ่งใหญ่อลังการนะจักเท่าใดชั้นเด้ เบิ่งเด้อว่าคือสินับให้เบิ่ง หนึ่งสองสามสี่ชั้นพู้นพี่น้อง ส่ำตึกตึกหนึ่งพู้นเดะนี่ โอ้โห ไปขึ้นแท็กซี่แถวใดเด้พี่น้องมื้อนี้ ว้าวมาวันนี้ก็สิได้จบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อไปขึ้นแท็กซี่ก่อน ขอบมุกขอบใจขอบมุกขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมารับชม คนขี้ดื้อ ช่องคนขี้ดื้อก็อาจสิมีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่เนาะถ่ายคลิปลงก็ได้จั่งใดก็ขอบมุกขอบใจเด้อพี่น้องขอบคุณครับ